สวัสดีด้วยครับผมนะแอดบี JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้โห นะครับอ่ะโอเคนะครับน้องชายขอมาจัดให้เลยนะสำหรับรีวิว Boss ME 80 แล้วกันนะครับนะใครที่จะซื้อของกับ JUMBOH GUITAR FIRE จะ set up ให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ PRS อะไรนะ Custom โอ้โหนะครับแหมห่างหายจากการรีวิวไป PRS Custom 24 นะครับ โอ้โห มาส่งมาให้ set up เนียนๆเลยนะครับโอเค อันดับแรกเป็นเสียง clean ก่อนเลย โอ้โห ไม่ต้องห่วงกีตาร์ระดับนี้คือไม่ต้องห่วงเลยหายห่วงเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ลืมบอกไปว่าต่อ PRS เข้า ME80 แล้วก็เข้าหน้าตู้เลยนะครับโอเค อันนี้เป็นเสียงอะไรบ้างเอ่ย โอ้โหเนียนๆเนื้อคือต้องบอกเลยว่าใครที่ อยากได้ feel แบบก้อนนะครับ ME80 ตอบโจทย์เลยนะครับนะสำหรับใครที่เล่นก้อนแล้วมาเล่น multi effect เนี่ยนะครับ ME80 เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของแบบว่ามันจะได้สไตล์แบบก้อนเลย คนที่เล่นก้อนนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นเนี่ยอย่างพูดแบบตรงๆนะถ้าเกิดไปเล่นพวกBoss GT อะไรนะ GT 100 GT 1 GT 1000อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะได้ feel แบบหัว amp เหมือนพวก Line 6 อะไรอย่างนี้เนาะ จะได้ feel แบบนั้นในความรู้สึกของผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะลองคอมเมนต์มาดูนะแต่ความรู้สึกของผมเนี่ย Boss ME80 เขาทำมาตอบโจทย์เพื่อ คนที่ชอบเล่นก้อนของ Boss แต่ไม่อยากแบกก้อนเยอะๆนะครับก็เลยทำมาเป็น multi effect เลยนะครับแต่หน้าตาเขาเนี่ยดูจะเหมือนแบบก้อนเลยก็คือจะหมุนได้ปรับได้หมดอะไรเหมือนนี้คือเขาเรียกว่าแบบ manual เลยอะ่ะคืออยากจะได้เสียงอะไรจิ้มปุ๊บกดปุ๊บกดแก้ไขจิ้มปุ๊บหมุนได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นได้เลยเนี้ยนะครับคือมันทำมาตอบโจทย์ประมาณนี้นะครับโอเค เห็นไหมครับอันนี้คือแบบแตก เขาเรียกแตกแอมเขาเลย ครับ มันจะบอกว่า แตกเหมือนก้อนๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับอ่ะต่อมานะครับเสียงโซโล่นะ โอ้ยสายนิ่มมากดันเลยนะสายนิ่มมาก ว้าวนะครับนะช่วงนี้อาจจะยุ่งๆกันสักนิดนึงนะครับนะถ้ารีวิวกันแบบว่าช้าๆอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วย <laughs> นะครับอ่ะโอเคเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นการ เล่นเสียงโซโล่ โอ้โห ครับ จัดให้แจ่มๆเลยนี่ครับนี่คือใครที่แบบว่า อยากได้ของเทพๆนะครับ โอ้โหบ่งบอกมากเลยอ่ะบ่งบอกว่าผมเนี่ย ช่วงนี้ไม่ได้เล่นกีตาร์มาประมาณ2วันเนี่ยนะฮะโอ้โหนิ้วแข็งบดื้อเลยนะ โอ้โหคือออกแบบชัดๆเลยนะครับออก feel แบบชัดเจนมาก คือทุกเอฟเฟกต์นะครับนะผมอยากจะบอกน้องๆมือใหม่เลยนะครับนะต้องออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่ได้เก่งแต่ว่าเท่าที่ผมลองมาเนี่ยดูได้เลยใน YouTube นะครับบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ทุกตัวนะครับที่เขาผลิตออกมาขายเนี่ยคือมันมีดีหมดแหละนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่เราเนี่ยแหละทำความเข้าใจมันมากน้อยเพียงใดแล้วก็ปรับออกมารีดเสียงมันออกมาเนี่ยได้ดีแล้วเราเข้าใจมันหรือเปล่า เขาเรียกว่าให้เวลาศึกษากับตัวเอฟเฟกต์ตัวกีตาร์ตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะมากน้อยเพียงใดนะครับอย่างผมเนี่ยเรียกว่าขลุกกันเลยทีเดียวนะครับ ใครดูคลิปผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าขลุกกันอยู่ทั้งวันเลยนะครับคือเนี่ยไอ้พวกนี้ผมบอกตรงว่าถ้าผมปรับแป๊บเดียวไม่เกิน 2-3 นาทีได้ครบทุกเสียงเชื่อไหม นะเพราะว่าโอ้โหผ่านมาไม่รู้กี่พันตัวนะจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยมาถึงปรับมาถึงปรับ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 แป๊บเดียวนะครับนะเดี๋ยวไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะเสียงเอาแบงค์ที่2นะแบงค์ที่2อ่ะคุณจับเวลาได้เลยนะไม่เกิน 2-3 นาทีเนี่ยผมปรับหมดเอาเล่นเสียง clean ก่อนนะเสียง clean ก่อนเลย นี่เสียง clean นะ ต่อมาเป็น clean chorus นะครับ เนี่ยผมได้นะแป๊บเดียวเนี่ยผมได้2เสียงแล้วคุณเชื่อไหม เชื่อไหมว่าผมได้2เสียงแล้วนะครับ นี่เสียง clean chorus เล่นให้ดูเลยนะครับ เห็นปะนี่แป๊บเดียวนะได้2เสียงแล้วเห็นปะเสียงแตกนะครับ ผมบอกนะครับคือคนอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่จริงใจนะครับอะไรดีเราแนะนำว่าดีเราจะคุยในสิ่งที่เราทำได้แค่นั้นเองนะครับเราจะไม่คุยในสิ่งที่เราแบบว่าทำไม่ได้นะครับนะคนอย่างผมเลยนะคือแบบว่าเป็นคนแบบ ตรงๆอ่ะตรงๆนะครับอะไรดีบอกดีนะครับอะไรไม่ดีอะไรพอใช้ได้ก็บอกตามนั้นเลย นี่หนาๆหน่อยเลยเห็นไหม นี่ครับผมจัดให้เลยนะอ่ะแป๊บเดียวเสียงโซโล่นี่ขนาดคุยไปด้วยเนี่ยยังไม่ถึงเลยเห็นไหมยังไม่ถึง 2-3 นาทีเลยเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวผมได้เสียงครบแล้วเห็นไหม นี่นะครับนี่คืออะไรวันนี้เราอยากจะซื้อเอฟเฟกต์สักหนึ่งเจ้าหรือสักหนึ่งคนเนี่ยนะครับเราต้องดูด้วยว่าเขาเป็นมืออาชีพหรือเปล่าแล้วเขา set up ให้เราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีลูกค้าหลายคนเนี่ยซื้อไป นะครับ ซื้อไปแล้วปรับเป็นมันก็ดีแต่ถ้าเกิดซื้อไปแล้วปรับไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเอาไปขายต่อถูกไหมทั้งที่เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลยนะครับแต่ละตัวเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าโอ้โหเรียกว่าดีมากๆแต่บางทีเนี่ยเราปรับไม่เป็นหรือไม่มีคนแนะแนวทางให้เราเนี่ยนะครับบางทีมันก็จะต้องเอาไปขายต่อเอ้ยไม่เคยเล่นแล้วคุณก็อาจจะพูดว่าเคยเล่นแล้ว เสียงไม่ดีอ่ะเคยเล่นแล้ว เพราะว่าอะไรวันนี้เราไม่เจอมืออาชีพมากกว่านะถ้าคุณเจอมืออาชีพอย่างผมเนี่ยมันจบแน่นอน เห็นปะ นี่คุยกันไม่ถึง2 นาทีครึ่งเองมั้งเนี่ยเห็นไหม ถ้าผมปรับจริงๆไม่คุยเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมเผลอๆไม่ถึง1 นาทีเห็นไหมครับเนี่ยแหละครับนี่คือสไตล์ของ JUMBOH GUITAR FIRE คือพูดในสิ่งที่เราทำได้เท่านั้นเห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมนะผมไปดูในคอมเมนต์ได้เลยไม่มีใครเถียงผมแล้วก็ไม่มีใครบอกว่าเอ้ยว่าผมแบบขี้คุยหรอกเอาจริงๆไปดูได้เลยย้อนดูได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรวันนี้เราเป็นคนที่จริงใจนะเราขอเป็นคนหนึ่งในโลกโซเชียลที่จริงใจกับคุณเวลาคุณจะซื้อของนี่ ไม่งั้นน้องชายไม่ส่งไป set up มือหนึ่งเป็นแสนครับ ใครเอาผมบอกตรงๆแบบคุยกันตรงๆเลยนะลูกผู้ชายเงินเป็นแสนคุณกล้าส่งให้ใครไหมถ้าไม่รู้จักจริงๆถ้าไม่มีเครดิตจริงๆถ้าไม่เชื่อใจกันจริงๆคุณกล้าส่งไหมถูกปะ ไม่มีใครกล้าส่งหรอกครับ เป็นผมผมก็ไปส่งแล้วเป็นแสนเห็นข่าวไหมเคยเห็นข่าวไหม เจ้าดังอยู่คนหนึ่งเป็นไงเอากีตาร์คนอื่นไปขาย เป็นไงเป็นล้านเห็นไหมเสียกันไปเป็นล้านเห็นไหมครับนั่นแหละครับนั่นคืออะไรวันนี้นะครับคือต้องดูลึกๆดูวิธีการซื้อขายอะไรยังไงดูคนนะต้องดูลึกๆอย่าไปดูแค่แบบ อันนั้นแค่เปลือกเฉยๆเนี่ยวันนี้แหละ JUMBOH GUITAR FIRE บอกได้เลยว่าเป็นคนที่โคตรจริงใจถ้าคุณซื้อเอฟเฟกต์หรือซื้อกีตาร์กับผมเนี่ยผมบอกตรงว่าคุณได้คุ้มเงิน แล้ววันนี้คุณได้คุ้มเงินมากๆเอาจริงๆ อย่างวันนี้น้องชายส่งมา set up โอ้โห คือสายมันนิ่มอ่ะนะคือเข้าใจว่าเวลาเราเล่นแล้วสายมันนิ่มมันก็อยากเล่นเห็นไหมมันแบบเนี่ยใช้แรงนิดเดียวเนี่ยบางทีผมใช้แรงเยอะเกินไปเห็นไหมมันก็บอกเปิดไปเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่ครับคือมันไม่ต้องแบบไม่ต้องไปออกแรงอะไรเยอะเลยอ่ะนะ อ้วนจัดเลยนะปรับ EQ อีกหน่อยอ้วนเลย เห็นไหม นี่แหละครับนี่คือสไตล์ของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับ โอ้ยแม่เจ้า จัดไปนะครับใครอยากได้ BOSS ME80 นะครับอยากได้กีตาร์อะไรซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้หมดนะครับดูใน เพจของ JUMBOH GUITAR FIRE ดูช่อง YouTube ใน Line แอด Line กลุ่ม Facebook กลุ่ม Facebook Page โอ้โหคือเยอะมากๆเข้าไปดูใน Google ก็ได้นะ search ใน Google พิมพ์ว่า JUMBOH GUITAR FIRE มันก็ขึ้นนะครับขึ้นหมดทุกช่องทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปการซื้อขายกับใครทั้งหนึ่งคนคุณต้องดูเครดิตด้วยนะครับวันนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะเราปรับให้คุณด้วยเราไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วขายเลยนะไม่ใช่เรานะครับซื้อมาแล้วต้อง test แบบนี้อย่างต่ำ4ชั่วโมงนะครับอย่างมากสุดเป็น10ชั่วโมงเราเปิดทิ้งไว้เลย มีเลขรวนเลขวิ่งเราไม่ส่งหรอกครับนะเสียชื่อเราเอาจริงๆครับเราสร้างชื่อมาเป็นปีแล้วเรากล้าพูดได้เต็มปากกันหน้ากล้องเลยไม่ต้องมีบิดพลิ้วเลย เรารับผิดชอบสินค้าเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณดูรีวิว YouTube อยู่แล้วคุณไปดูคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมีคนมาด่าเฮ้ยเนี่ยส่งของไม่จริงหรอก อะไร ของอะไรไม่ตรงปกอะไรพวกเนี้ยคุณไปดูได้เลยไม่มีหรอกครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะคนจริงอยู่ที่นี่คุณซื้อขายคนจริงคุณจะได้ความเป็นจริงและคุณจะได้ของที่ดีจริงนะครับ จัดไปครับผมนะกับเจ้ามงเจ้าไฟ โอ้โหนี่ขนาดเสียง rhythm เอามาเล่นเสียงโซโล่ยังได้เลยคือมันเล่นง่ายมากจัดไปครับผมนะอย่าลืมด้วยนะโหฝากคอร์สได้ด้วยคอร์สสอน set up กีตาร์ set up เอฟเฟกต์ set up ตู้ amp แล้วก็ฟรีคอร์สสอนกีตาร์เทพเลยนะครับนะจัดไปกับมุกเจ้าไฟจัดไปครับ